มาดูกันที่เรื่องของการศึกษาเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์นะครับก็มีการจัดประชุมวิชาการนานาชาติ ด้านการศึกษามุ่งเน้นการแลกเปลี่ยน และก็การพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้หลักสูตรที่กำลังเป็นที่นิยมมาก
ค่ะ
ในประเทศอาเซียนช่วงนี้นะครับ
อือฮึ
หลักสูตรนี้มีชื่อว่า Problem Based Learning หรือว่า PBL ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เขาจะเน้นการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเนี่ยเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายในแง่ของการพัฒนาระบบความคิดของผู้เรียน แล้วก็ใช้ปัญหาเป็นตัวนำเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการคิด และความต้องการที่จะแสวงหาความรู้นะครับ คิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบด้วย โดยสถาบันอุดมศึกษา โดยเฉพาะในสาขาแพทยศาสตร์ทั่วโลกนิยมใช้ ซึ่งปัจจุบันนะครับสถาบันอุดมศึกษาในอาเซียนเนี่ยก็มีทั้งมาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็ไทยที่เอามาใช้นะครับ โดยมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใช้มามากกว่า 25 ปีแล้วด้วย
อือฮึ
ให้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ ปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ติด 1 ใน 5 ของสถาบันนำร่องของไทยที่ผ่านมาตรฐาน World Federation for Medical Education นะครับ ที่ได้รับการยอมรับสูงสุดในโรงเรียนแพทย์ทั่วโลกด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหลักสูตรนี้ให้ผลดีจริงๆ เพราะนั้นก็เริ่มเป็นที่แพร่หลายในอาเซียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ